เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเคราตินที่เราใช้กับลูกค้านะครับ ในปัจจุบันนี้ที่ของที่ร้านเราจะใช้เคราตินในการต่อผมกับลูกค้าก็จะมี 2 แบบด้วยกัน คุณภาพของเคราตินนะครับเขาจะยังให้เวลากับเราที่ให้เราได้ประดิษฐ์ประดอยกับช่อผมให้ได้สวยงาม แล้วก็มีคุณภาพค่อนข้างเหนียวเกาะกับเส้นผมได้ดี ไม่หลุดนะครับ ในการต่อเคราตินโดยปกติเราจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนโดยประมาณ จริงๆถามว่ามันหลุดไหมมันไม่ได้หลุดนะครับไอ้ที่บอกว่าแนะนำให้ใช้ให้อยู่ได้ 2-3 เดือนเนี่ยก็เพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาที่ผมเรายาวลงมาครับ ตัวปมเคราตินนะครับมันจะค่อยๆยาวตามผมจริงออกมา แล้วก็มันจะมีผลในเรื่องของ ทำให้รากผมอ่อนแอ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะหลุดร่วงง่ายในอนาคต เพราะฉะนั้นโดยปกติการต่อผมทางร้านจะแนะนำ ไม่ควรไว้นานเกิน 2-3 เดือนนะครับ โดยประมาณ เอาละตัวคุณภาพของเคราตินที่เราใช้เราจะเป็นเคราตินที่นำเข้าจากทางฝั่งยุโรปนะครับ คุณภาพเคราตินค่อนข้างดีอย่างที่บอกแหละมันเป็นเคราตินที่สกัดจากธัญพืช ค่อนข้างนุ่มแล้วก็เหนียว มีด้วยกันสีสีนะครับ ก็จะมีสีดำสีน้ำตาล สีเหลือง หรือว่าสีฮันนี่นะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสีขาว สีเคลียร์ ใสๆขุ่นๆหน่อย ก็เวลาที่เราต่อกับผมลูกค้าเนี่ยเราจะเลือกสีกับลูกค้าให้มัน match กับสีผม ดูที่สีผมจริงของลูกค้าเป็นหลักนะไม่ได้บอกว่าเอ้ยจะต้องดูกับสีผมต่อนะฮะผมจริงลูกค้าเป็นสีอะไรโคนเป็นสีอะไรควรจะเป็นสีแบบนั้นนะครับ เวลาที่ต่อไปแล้วครับ สีมันจะได้ไม่โดดออกมา กับอีกตัวหนึ่งล่าสุดที่เราเข้ามานำเข้ามาจริงๆ ก็คือเคราติน powder ซึ่งจะเป็น original เคราตินนะครับ ตัว original เคราตินมันจะเป็นสีขาวๆครับ เป็นผงขาวๆ ผงละเอียดมากเหมือนแป้งเลยฮะ ให้ความเบาเกาะเส้นผมได้ดีเหนียวมากๆ เบากว่าตัวเคราตินที่เป็นเม็ด หลายๆ คนบอกว่า เอ้ยทำไม เคราติน powder ทำไมมีสีนู้นสีนี้จริง ๆ เขาไปผสมเองนะครับ แต่ถ้าประมาณจากโรงงานจริงๆอ่ะ original เคราตินจริงๆ มันจะเป็นผงสีขาว ซึ่งเวลาที่เราเข้าช่อเราจะสามารถทำได้ง่าย ข้อดีของตัวเคราติน powder เนี่ยคือด้วยความที่เนื้อมันละเอียดกว่า สามารถที่จะเกาะกับเส้นผมได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใช้เราใช้ปริมาณน้อยกว่า ถ้าเราไปวัดปริมาณที่เราใช้จริงๆอ่ะคือเราใช้กับลูกค้าได้ปริมาณเยอะกว่าแบบที่เป็นเม็ด เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเวลาที่เราเข้าช่อจริงๆอ่ะอันนี้คือเป็นเคราตินธรรมดา อันนี้ผมจะใช้สีดำให้ดูนะครับ พอเวลาที่เราจะหนีบเข้าช่อครับ เราจะเป็นยังไงบ้าง ระหว่างเคราตินเม็ดธรรมดากับเคราติน powder ผมเตรียมไว้ 2 แบบนะ สีดำคือเป็นเคราตินแบบเม็ดกับเคราติน powder ที่เป็นใสๆ ความต่างมันอยู่ที่เนื้อตัวเคราตินนิดเดียวครับ คุณภาพกับตัวเคราติน เคราติน powder จะให้ความเบากว่า เดี๋ยวผมจะเข้าช่อให้ดู ช่อแรกที่ผมต่อพอให้ดูนี่คือเป็นเคราติน powder นะครับ เพราะอย่างที่บอกแหละมันเหนียวแล้วก็มันเบาด้วยเนาะเวลาที่ จริงๆของที่ร้านก็ต่อปุ่มค่อนข้างเล็กอยู่แล้วนะฮะ
สองช่อนะอันนี้ยังเป็นเคราตินพาวเดอร์อยู่นะ ผมจะต่อให้อย่างละสามช่อให้ดู
เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันดูว่า ระหว่างตัวเคราตินพาวเดอร์เวลาที่หลังจากที่เราต่อแล้วกับเคราติน ที่เป็นเม็ดปกติ มันจะต่างกันตรงไหน อันนี้เป็นเคราตินพาวเดอร์นะครับ3ช่อนี้ นี่เลย ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาต่อ ตัวเคราตินที่เราใช้ก่อนหน้านี้นะครับ ถามว่าปัจจุบันนี้ผมยังใช้ ตัวที่เป็นเคราติน เม็ดอยู่ไหมก็ยังใช้อยู่นะครับ ก็ยังใช้กับลูกค้าเลือกใช้กับลูกค้าเป็นบางคนนะครับ แต่โดยส่วนมากจะใช้เคราตินพาวเดอร์ หนึ่งช่อ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ หมายถึงว่าด้วยความที่สีผมมัน ค่อนข้างขาว ก็เลยจะมอง เวลาที่ต่อจะมองไม่ค่อยเห็น มีช่อแรกที่มันจะดูเลอะๆหน่อยเพราะว่า ตัว เคราตินพาวเดอร์มันมีหลงเหลือติดอยู่กับ ตัวหนีบเข้าช่อ อ่ะเปรียบเทียบกันดูนะครับ เนี่ยฮะ เวลาที่เราเข้าช่อมันจะค่อนข้างเล็กเวลาที่เราต่อให้ลูกค้า ช่อผมช่อเคราตินจะเล็กนิดเดียวเอง จะค่อนข้างเล็กนะลูกค้า เวลาที่เราไปใช้งานนะครับ ผิวสัมผัสเวลาที่เราสัมผัสกับตัวเคราติน powder เราจะมีความรู้สึกว่าเคราติน powder มันจะเบากว่า มันจะไม่ค่อยมีน้ำหนักก่อนที่เราจะเอาเคราติน powder เข้ามาใช้เนี่ยถามว่าเคราตินเม็ดมันเหนียวไหมมันเหนียวครับเหนียว ผมไม่ค่อยหลุดอ่ะผมลูกค้าไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าที่เราอยากเอามาเปลี่ยนเป็นเคราติน powder เพราะว่าตัวเคราติน powder มันไม่ค่อยมีน้ำหนัก ตัวเคราตินเม็ดมันยังมีความที่แบบมีน้ำหนักถ่วงมานิดนึงอะครับ พอเราต่อเต็มหัวลูกค้าอาจจะมีความรู้สึกว่าบางคนอาจจะมีว่ามีความรู้สึกว่ามันหนักนะอะไรเงี้ยแต่พอมาเปลี่ยนเป็นเคราติน powder เนี่ยจะค่อนข้างเบา เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่ามันมีความต่างกันยังไงคือตอนแรกผมว่าจะนำเข้ามาเอามาขายเลยแหละแต่ว่าการนำเข้าเนาะราคามันก็ยังสูงอยู่ก็เลยบอกว่าเรามาเอามาใช้เองไปก่อนแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมี ท่านใดสนใจอะไรยังไงลองทักเข้ามาคุยดูถ้าเกิดเรา เฮ้ยราคาทุนรับได้โอเคเดี๋ยวเรานำเข้ามาขายให้ครับเคราติน powder เคราตินเม็ด ปกติ แต่เคราตินเม็ดอย่างที่บอกก็คือของทุกอย่างของที่ร้านนำเข้าจากยุโรปนะครับเคราติน powder เป็น original เคราตินนะทุกคนพอเราใช้จริงๆเราจะ control ได้ง่ายแล้วก็ถามว่า control ไอ้มันจะเพิ่มขึ้นสูงไหมก็เพิ่มในตัวต้นทุนขึ้นมาหน่อยนึงแต่ว่าพอเราใช้ไปจริงๆอ่ะ ผมว่าแทบไม่ต่าง พอเราเริ่มแม่นแล้วนะเริ่มแม่นกับการทำเข้าช่อเข้าอะไรแล้วอ่ะเพราะว่าปริมาณของ คือเราจะบอกว่าปริมาณผมที่ใน1กิโลน่ะเราสามารถปั้นได้ลูกค้า ได้เยอะกว่าที่เป็นเม็ดก็เลยมันก็เลยมาพอมาเปรียบเทียบเอาเข้าจริงๆแล้วต้นทุนมันก็เหมือนเราลดต้นทุนลงด้วยซ้ำนะ เอาเข้าจริงๆ แต่ราคาตอนซื้อมันอาจจะแพงกว่าพอสมควร เนาะ เนี่ยฮะฝากไว้ ใครท่านใดสนใจก็ลองทักมาคุยกันดูโอเค ครับฝากไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน